โอเคเดี๋ยวเราใส่อานให้น้อนกันเลยครับคุณผู้ชมครับไม่น่าใช่น้อนและรุ่นนี้ฟืบเรียบร้อยหูดูตัวดิแม่งโคตรใหญ่อิสตาเฟมิเฮโฮเซอร์แคมิแม่ไม่ไม่กล้าใส่เสียงสาวเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ไปพี่หมีออกหาฟาร์มไฟเบอร์กันดีกว่างำงำงำเดี๋ยวเราไปฟาร์มไฟเบอร์กันแถวๆเสาเขียวกันดีกว่าคุณผู้ชมจริงๆอ่ะผมได้ทำคลิปออกไปแล้วนะว่าแถวเนี้ยมันเป็นจุดที่ฟาร์มไฟเบอร์แล้วก็เบอร์รี่ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับแต่ก็มีน้องบางคนเนี่ยคอมเมนต์ว่าพี่มันมีจุดที่สามารถฟาร์มได้ดีกว่านี้นะแล้วก็เป็นจุดที่ไม่ใช่จุดฟาร์มที่ดีสุดอันนี้ก็ผมก็มาแนะนำให้คุณผู้ชมพอเป็นแนวทางเฉยๆนะครับเพราะผมก็มองว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะพอสมควรจุดนี้คือมันรอบเสาเขียวเลยนะเว้ยแล้วมันก็อยู่กันเป็นกระจุกเอ้ยเอ้ย raptor raptor อืมเอ้ยเอ้ยโดนซะบ้างโอ้แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าพี่หมีของเราเนี่ย damage ค่อนข้างที่จะแรงครับผมถึงแม้ว่าถ้า raptor ตะครุบตะกี้เราจะโดน raptor มันตะครุบก็ตามอ่ะเนาะเพราะว่าหมีมันไม่สามารถกัน raptor ได้เอาเอาเอาเหมือนจะมีคนหาวครับผมเหมือนจะมีคนหาวไม่รู้ว่าใครง่วงนอนทุยเหมือนจะมีตัวห้าวแต่ว่าเราไม่สนครับผมนี่เห็นไหมเห็นไหมคุณผู้ชมไฟเบอร์มันเต็มเสาเขียวเดี๋ยวไปดูฝั่งนั้นอะจุ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ยาไม่ถึงเฮ้ยจะบ้าตายคุณผู้ชมรู้จักหมีในตัดหรือเปล่าครับ หมีในตัดนะเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆ <laughs> ชัดละอัลฟาคาโดผมรู้นะว่าคุณผู้ชมคิดอะไรอยู่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่มึงไอ้คอปปี้ดู damage กันสักหน่อยครับประมาณเก้าร้อยกว่านะพี่หมีของเราเจ้าปองแปงนะครับผมอืมอืมมาดิมาดิไอ้น้องแกมันไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าหรอกขอทักทายด้วยการยิงปืนลูกซองครับผมเข้ามาเข้ามาอันนี้เดี๋ยวตีไปก่อนจะลองไม่กดตีซูมกล้องนะคุณผู้ชมดูว่าจะสู้ไหวหรือเปล่าโอ้โหโอ้โห damage ของพี่หมีเราก็ไม่ธรรมดานะครับแถมเจ้าอัลฟาคาโน่เนี้ยมันก็ตีเราไม่ค่อยเข้าด้วยเอาดิน้องเอาดิเอาดิตัวที่ตึงๆในอัลฟานี่ผมว่าน่าจะเป็น T-Rex แล้วแหละครับส่วนคาโน่กับ raptor นี่ยังไม่เท่าไหร่นะหรือว่าสัตว์กูโกงวะ <laughs> โอเคตีไปพี่หมีตีไปตีไปเฮ้ยไอสองเขามีออร่าสีแดงโง่ๆโอ้โหพี่หมีเราตีหนักจริงเข้ามาเข้ามา เอ้ยเอ้ยเอ้ยตายไปซะตายไปซะ เรียบร้อย <laughs> level up เลย level up เลยคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเก็บคูณมาแล้วมาตีอัลฟานี่เลเวลสัตว์นี่ขึ้นแบบพรุบพรับพรุบพรับโอเค up damage เดี๋ยวจะดัน damage ได้ถึง หนึ่งพัน นะครับผมเก้าเก้าสามไม่ถึงโอเคโบกมือ bye bye มันเฮ้ยไอ้คาโน่แล้วเจอกันใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวความเดือดพล่านมันยังไม่หายไปครับผมขอมาประลองกับเจ้าสไปโนต่อเลเวลสี่สิบห้าหืมเป่าก็ตายแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เป่าก็ตายแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวขอกัดหน่อยแล้วกันอืมอืมเฮ้ยมันสู้มันสู้มันสู้แต่ก็ได้แค่งับแรกเล็บยาวเหรอเธอดิซิโนซอรัสอืมกัดมันกัดมันไอ้บ้าเอ้ยมีตัวไหนห้าวอีกไหมวะเดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนผมเห็นบาริโอนี่นี่ไงนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวขอยิงทักทายมันขึ้นมานิดนึงแล้วกันโอเคอุ้ยกูยิงเยอะไปไหมวะเนี่ย เออโอเคคอปปี้อีกแล้วคอปปี้อีกแล้วคอปปี้มึงหิวแสงจะว่าเอ้ยตีคอปปี้เออเดี๋ยวบาริโอนิกตายแล้วเดี๋ยวผมผมตีคอปปี้ไม่ได้ตีบาริโอนิกอะไรของมึงเนี่ยโดนปืนเทคยิงไปหน่อยนี่ตายเลย โอเคครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ark Mobile อยู่กับผมในช่อง ดับเบิลยู ดับเบิลยู อาร์ อีกเช่นเคยนะเดี๋ยวผมขอพาเจ้าเมกาทีเรียมโมโมโนสุเกะนะครับผมที่อยู่ในซีรีส์ร้อยวันเนี่ยไปฮิวสักครู่นะซึ่งวันนี้ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปจับเจ้าไททันกันนะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันว่าในคลิปนี้ผมจะมี trick ดีๆแล้วก็เทคนิคอะไรที่ช่วยให้จับไททันเนี่ยได้เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าโอเคเนาะแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมขอพาเจ้าโมโมโนสเกะเนี่ยไปฮิวพร้อมกับเจ้าพี่หมีตะกี้ก่อนนะนี่อ่าเห็นมุมขวาไหมครับผมแถบสถานะนะมันจะบอกว่ามี damage เท่าไหร่แล้วก็ไอ้พวกนี้เท่าไหร่อ่ะจริงๆมันบวกน้อยมากเลยนะเพราะผมไม่ค่อยได้ทำค่า imprint หรือ imprint หรืออะไรวะไอ imprint หรืออะไรไอ้ค่าสีม่วงนะครับผมผมปล่อยให้มันโตซะมากกว่านะส่วนมากมันเลยไม่ค่อยคือจริงๆ damage มันจะ boost ไปได้มากกว่านี้โอเคเนาะแล้วก็ระหว่างที่เรากดคำสั่งให้หมูฮิวของเราเนี่ยเจ้าอิโนสเกะมันฮิวให้กับสัตว์ในเผ่าอัตโนมัติเราก็ต้องหาเนื้อมาให้มันกินด้วยนะเพราะว่าตัวมันค่อนข้างที่จะกินเนื้อเยอะมากแต่ว่าเรื่องนั้นช่างมันเถอะครับเรามาดูสิ่งที่น่าสนใจกับไททันทั้งสามนี้ดีกว่านะตอนนี้เราก็มีโตโร่โตลิแล้วก็โตเร่นะเดี๋ยวเราจะมาทำการ craft อานไททันอีกตัวหนึ่งแล้วก็ไปจับมันซึ่งวัตถุดิบในการ craft อานไททันก็จะมีประมาณนี้เลยนะอันที่จริงอ่ะคุณผู้ชมอาจจะมองว่าอานไททันสามารถเรียนรู้ได้เลเวลหนึ่งร้อยใช่ไหมแต่มันก็มีวิธีที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเลเวลหนึ่งร้อยก็สามารถจับไททันได้นะครับผมนั่นก็คือเราสามารถจับมันขี่มันได้ตั้งแต่เลเวลแปดสิบเจ็ดเลยเพราะว่าในเลเวลแปดสิบเจ็ดนี้นะครับมันจะมี quest ให้เราเนี่ยฆ่ากีก้าโดยเราต้องเรียนรู้ engram ของปืนบาซูก้าก่อนแล้วหลังจากที่เราฆ่ากีก้าเสร็จเนี่ยเราก็จะได้รับอานไททันฟรีๆเลยโอเคปะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคในการหาอานไททันที่รวดเร็วนะครับไม่จำเป็นต้องมีเวลร้อยก็ไททันนะครับเราไม่สามารถทำให้มันสลบด้วยยาสลบธรรมดานะเราจำเป็นที่จะต้องใช้ปืนบาซูก้าหรือปืนใหญ่ที่เรา craft บนนกยักษ์เนี่ยในการยิงให้มันสลบเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพามาผิดตัววะ <laughs> อันนี้มันป้อมปืนนกยักษ์ไอชิบหายพาไอ้นี่ไปรับรองว่าได้กวาดล้างระบบนิเวศเป็นแน่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ตัวนี้ถึงจะถูกอ่าอันที่จริงอ่ะเราไม่จำเป็นต้องสร้างป้อมปืนถึงสามป้อมปืนก็ได้นะคุณผู้ชมจริงๆใช้แค่อันข้างหน้าอันเดียวเลยก็ได้แต่ว่าผมสร้างมาเผื่อไว้ไงแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้ใช้ส่วนไอ้ตรงข้างหลังเนี่ยผมเลือกที่จะกดทำลายไปนะเพราะเวลาที่เรายิงมันเสร็จแล้วเรากดลงกดขึ้นมันจะได้สะดวกเนาะส่วนเจ้าปืนใหญ่ cannon นี้รู้สึกว่าเหมือนเลือดมันจะไม่ค่อยเต็มนะจำเป็นต้องใช้เหล็กซ่อมสามร้อยสิบแล้วก็ซีเมนต์โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันดีกว่าครับว่า engram ในปืนใหญ่เนี่ยมัน craft ได้เลเวลไหนอ่ อ craft ได้สามารถ craft ได้ที่เลเวลเลเวลเลเวลอยู่ใส่วะนี่ที่เลเวลสามสิบสี่แล้วก็ลูกกระสุนปืนใหญ่ craft ได้ที่เลเวลสามสิบสี่นะครับผมส่วนวิธีและ trick ในการหาพวกดินปืนมา craft ลูกกระสุนปืนใหญ่เร็วๆนะครับผมนั่นก็คือการทำ bug ย่อยลูกกระสุนปืนใหญ่นั่นแหละครับอ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้นิดนึงนะวัตถุดิบในการ craft ปืนใหญ่ก็จะมีประมาณนี้ส่วนลูกกระสุนปืนใหญ่คือเหล็กแปดสิบส่วนใช้ดินปืนแค่สามสิบนะครับเมื่อ craft มาแล้วจะได้ลูกกระสุนปืนใหญ่เนี่ยสองชิ้นเลยนะสองชิ้นแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมกดออกเกมไปเนี่ยแล้วเข้าเกมมาใหม่มันจะเหลือแค่ชิ้นเดียวนะครับผมถ้าเกิดว่าใครจะไปจับไททันนี่ก็อย่ากดออกเกมนะถ้าจะ save ก็คือ save ก่อนที่จะ craft ลูกกระสุนปืนใหญ่นะอันนี้คือผมบอกไว้แล้วก็ดูวัตถุดิบมันไว้นะครับมันใช้เอ่อมันใช้ดินปืนสามสิบได้ลูกกระสุนปืนสองอันใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาลองทำ bug ย่อยกันเลยดีกว่าว่ามันจะได้เท่าไหร่การทำ bug ย่อยลูกกระสุนปืนใหญ่นี้มันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่าลูกหนึ่งเนี่ยมันจะได้คืนมาแบบแปดสิบอันเลยนะอ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูปึ๊บอ่ะ โอเคเห็นไหมว่าจริงๆอ่ะใช้สามสิบใช่ไหมจริงๆถ้าเกิดเฉลี่ยสองอันมันก็ใช้แค่สิบห้าแหละแต่ว่าเราได้คืนมาเป็นแปดสิบเลยไงไอ้ดินปืนอ่ะเห็นไหมว่าเราได้มาหนึ่งร้อยหกสิบแล้วครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีง่ายๆนะในการหาดินปืนนะครับผมไม่จำเป็นต้องหาถ่านกับอะไรมาครับเป็นดินปืนให้มันยุ่งยากส่วนใครที่ไม่สามารถทำได้นะครับแยกย่อยได้ก็ทำการบักย่อยสองชิ้นพร้อมกันไปเลยเพราะว่าอันนึงอ่ะมัน craft ใช้วัตถุดิบแค่สามสิบใช่ไหมแต่ถ้าเกิดทำบักย่อยออกมามันจะได้ประมาณห้าสิบ แปดสิบก็ยังดีกว่าเราไปค่อยๆหาเลยครับผมมองว่านะมาเมื่อกี้ผมก็รอให้มันเช้านะครับไปทำการนอนเดี๋ยววิสัยทัศน์มันจะไม่ค่อยดีถ้าเกิดตกกลางคืนผมจะ craft ไปประมาณสักสามสิบอันแล้วกันเนาะโอเคสามสิบอันก็ได้ประมาณหกสิบนัดนะครับในการยิงไททันให้สลบเนี่ยลูกหนึ่งจะขึ้นอยู่ประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบห้าหรือเจ็ดร้อยห้าสิบไปแหละค่าสลบจะอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน นะ สองหมื่นสามพัน ประมาณนี้ผมจำตัวเลขไม่ค่อยเป๊ะหรอกมันก็ใช้ลูกกระสุนยิงในการทำให้สลบประมาณสามสิบกว่าลูกนิดๆนี่แหละแล้วก็ไอเทมที่น่าสนใจนะครับผมจะเป็นไอเทมแบกน้ำหนักนะเพราะว่าเราจะทำการเอาลูกกระสุนปืนใหญ่เนี้ยไว้ในตัวนะครับถ้าเกิดเอาไว้ในนกยักษ์เดี๋ยวเราจำเป็นที่จะต้องขึ้นลงขึ้นลงเปิดกระเป๋านกยักษ์แล้วก็เอามาใส่ในนี้อีกมันจะหลายขั้นตอนนะครับก็ใช้วิธีนี้ไปเลยประมาณยี่สิบห้า amber ฟืบโอเคฮะคุณผู้ชมครับเราก็ได้บินมาเจอไททันอีกแล้วนะจุดเดิมเลยที่เราพบบ่อยๆในซีรีส์ของร้อยวันนะแม่เจออีกแล้วนะจุดจุดนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตทำการกด passive เจ้านกยักษ์ไว้ก่อนแล้วก็เอากระสุนปืนใหญ่เดี๋ยวใส่เข้าไปเลยย้ำนะครับว่าอย่ากดออกเกมนะถ้าเกิดกระสุนปืนเนี่ยเรากดออกเกมมันจะแบบหายไปเลยนะที่มันซ้อนกันอยู่สองลูกมันจะเหลือแค่ลูกเดียวนะต้องระวังแล้ววิธีการที่เราจะทำให้มันสลบได้นะครับเราจำเป็นที่จะต้องยิงปืนใหญ่แล้วย้ำว่าต้องยิงไปที่หัวเท่านั้นนะบางทีมันก็อาจจะไปโดนคอบ้างตัวบ้างอะไรพวกนี้มันก็ไม่ขึ้นนะค่าสลบเดี๋ยวเราต้องเล็งดีๆส่วนความยากกับความง่ายในการจับผมมองว่าอืม มันก็ยากแหละ เพราะนอกจากที่เราจำเป็นที่จะต้องมีของแล้วสิ่งหนึ่งที่ต้องมีก็คือความอดทนนะครับ ต้องใจเย็นนะในการจับไททัน ส่วนความยากที่เหลือจะอยู่ตรงที่พื้นที่ที่เราไปจับนะ ถ้าเกิดมันค่อนข้างจะมีป่ามีอะไรกันมันก็ค่อนข้างที่ยาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดักหน้าแล้วก็เล็งแล้วก็ยิงนี่ ถ้าเกิดไม่อยู่นิ่งๆเราก็ต้องใช้เทคนิคในการดักหน้าแล้วยิงครับ โอเค ค่าสลบ สองหมื่นห้าพัน แล้วก็ขึ้นมา เจ็ดร้อยยี่สิบห้า นะครับผม แหม สองหมื่นสามพัน กูตัวเลขไม่ตรงจริงๆด้วยวะ ต้องขออภัยนะครับ อาจจะคลาดเคลื่อนไปนิดนะ คลาดเคลื่อนไป สองพัน <laughs> อันนี้เราก็บินตามคอมันไปเรื่อยๆนะ คือต้องใจเย็นจริงๆนะคุณผู้ชม แต่ถ้าเกิดมันเป็นพื้นที่ราบอะเราสามารถบินไปดักหน้าแล้วก็พอมันมาถึงระยะของป้อมปืนใหญ่เราก็กดยิงได้เลยนี่ เราบินล้อตามคอมันมานะครับ พอมันใกล้จะหยุดเดี๋ยวเราก็เข้าไปยิงมัน ฟืบฟืบฟืบต้องใช้ความอดทนนิดหนึ่งครับผมดีๆมันหยุดแล้วมันหยุดแล้วลงแล้วก็ยิงนี่กดลงที่มุมบนซ้ายนะไม่ต้องกดค้างแตะหน้าจอนะครับผมแล้วก็รีบลงมาแล้วก็กดแตะหน้าจอฝั่งที่เราเกี่ยวทรัพยากรหรือแตะหน้าจอฝั่งขวามันก็จะยิงออกไปเลยงงไหมน่าจะงงแหละ <laughs> เฮ้ยมึงจะขยันเดินไปไหนวะเนี่ยอยู่เฉยๆบ้างดิจังหวะนี้แหละมีได้มุสาวาปึ้งโดนไหมวะหรือว่าโดนคอโอเคโดนอยู่นะครับโดยระหว่างที่เราจับนี้ผมจะขออธิบายเกี่ยวกับไททันคร่าวๆแล้วกันเนาะเผื่อว่าคุณผู้ชมบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้สำหรับการที่เราทำค่าสลบใส่เจ้าตัวไททันนี้นะครับค่าสลบของมันมันจะไม่ลดเลยนะไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนจะรักเธอค่าสลบจะเท่าเดิมเท่านั้นทุยร้องเพลงทำไมเนี่ยและเมื่อเราทำการยิงเจ้าไททันสลบแล้วเราไม่จำเป็นต้องให้อาหารอะไรทั้งนั้นนะคุณผู้ชมเราสามารถเอาอานเนี่ยใส่ในตัวน้องแล้วก็ขึ้นขี่ได้เลยแต่มันก็จะมีข้อเสียอยู่นะครับเพราะว่าเจ้าไททันเนี่ยมันจะไม่ยอมกินอะไรเลยไม่ใช่ไม่ยอมแหละแต่ว่ามันไม่แดกอะไรสักอย่างเลยนะครับใน map พอถึงเวลาค่าอาหารมันลดมันก็จะตายของมันเองแต่ว่าในเซิร์ฟออนไลน์อ่ะแอดมินก็สามารถที่จะมาฮิวให้น้องได้นะคุณผู้ชมแล้วก็ในออฟไลน์แต่ก่อนอ่ะแค่เรากดออกเข้าเกมแล้วเข้ามาใหม่ค่าอาหารมันก็เต็มแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ค่าอาหารมันไม่กลับมาเต็มเว้ยอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสียแต่ว่าในตอนที่เราจับมามันก็อยู่ได้หลายวันนะอันที่จริงผมไม่รู้ว่ามันอยู่ได้กี่วันหรอกแต่ก็นานพอสมควรกว่าค่าอาหารมันจะลดนะโอเคนี่ค่าสลบมันก็ประมาณนี้แล้วเราค่อยๆยิงไปครับผมนี่มันจะน่ารำคาญตรงนี้แหละครับเวลาที่มันเดินเข้าป่าเข้าพุ่มแล้วมันมีต้นไม้เยอะนะมันก็จะเป็นอุปสรรคอยู่ประมาณนึงเลยและอึของไททันนะครับจะเป็นก้อนที่ใหญ่ที่สุดแล้วมั้งในแมปถ้าเกิดว่าเราเอาไปใส่พวกต้นพืชของเราเนี่ยมันก็จะให้ค่าปุ๋ยที่ดีมากอันที่จริงถ้าเกิดว่าเราเผลอไปกินอึของมันนี่เราตายได้เลยนะคุณผู้ชมนี่ยิงไปอีกดอกหนึ่งถ้าเกิดว่าเราจับตัวนี้เสร็จนะครับเราก็จะมีไททันในบ้านนี่ถึงสี่ตัวเลยนะแต่ว่าคนอื่นก็อาจจะเคยจับได้เยอะกว่าผมนะนะห้าหกตัวคนอื่นเขาก็ค่อนข้างที่จะสุดยอดเลยนะครับอันนี้ผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะยังไงก็ขอขอบคุณน้องๆที่เข้ามารับชมนะแล้วก็หวังว่าคลิปนี้นี่จะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับผมอ้าวพี่พูดอย่างนี้พี่จะปิดคลิปแล้วเหรอทำไมคลิปมันไวจังยังจับไททันไม่เสร็จเลยอ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับอันนี้ผมพูดเฉยๆนะ เอ้ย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 ไม่โดนแน่นี่จังหวะแบบนี้ก็พลาดนะตอนนี้ค่าสลบมันหมื่นสี่แล้วเวลาถ้าเรารีบเกินไปก็ต้องระวังนะคุณผู้ชมถ้ากระสุนปืนใหญ่หมดก็ต้องบินกลับไป craft อีกมันจะเป็นอะไรที่เสียเวลามากๆแล้วก็นั่นแหละครับสิ่งที่ผมกลัวนะมันเดินเข้าพุ่มเข้าป่าเข้าดงอย่างเงี้ยมันเล็งยากเว้ยคือลำพังตัวมึงก็เดินบ่อยอยู่แล้วอ่ะเออออกมานี่รับแสงสว่างหน่อยไอ้น้องดิง ไม่มีกระสุนปืนครับเยี่ยมเยี่ยมจริงๆนี่แหละเราต้องเช็คด้วยนะคุณผู้ชมว่าไอ้จังหวะที่มันนิ่งเนี่ยมันมีกระสุนปืนใส่อยู่ในป้อมปืนแล้วหรือเปล่านะไม่ใช่ป้อมปืนปืนใหญ่เออโอเคนี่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 อ่ะเหมือนรู้เหมือนรู้เอ็งได้ยินใช่หรือเปล่าแหละเจ้าคอยาวมีหินนี่แหละอืมโดนคางโดนคางไม่รู้ว่าค่าสลบขึ้นหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดโดนตรงนั้นก็น่าจะขึ้นอยู่นะครับอืมพูดเองเออเองแล้วกันอืมอีกดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่งจะเป็นไรไป น้องๆอาจจะมีคำถามว่าพี่ทำไมพี่ไม่ล็อกขามันสร้างประตูเหล็กล็อกขามันเลยจะได้ยิงง่ายๆใช่ไหมอันที่จริงต้องบอกเอ้ยถึงด้วยเหรอวะตรงนี้อันที่จริงต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเราทำแบบนั้นนะครับเวลาที่เรายิงค่าสลบไปแล้วมันจะขึ้นแค่ช่วงแรกนะก็คือขึ้นแค่ลูกเดียวนะครับแล้วหลังจากนั้นมันก็จะไม่ขึ้นอีกเลยนะเราต้องให้เจ้าไททันเนี่ยมันเดินด้วยนะค่าสลบมันถึงจะขึ้นเอออืมโดนโดนโดนต่อเนื่องอะจังหวะนี้ผมบอกเลยเราไปแบบ speedrun นะครับผมค่อนข้างที่จะ speedrun ตอนนี้ผมจับอยู่ประมาณอ่าผมเริ่มอัดคลิปตอนแปดโมงนะเดี๋ยวต้องมาดูว่าไอ้ช่วงที่ผมเนี่ยจับเสร็จผมจะใช้เวลาไปกี่นาทีผมมองว่าผมทำไวอยู่นะตอนช่วงแรกๆที่ผมมาจับไททันนะครับผมใช้เวลาไปเกือบชั่วโมงเกือบจะสองชั่วโมงเลยนะจับไททันตัวแรกส่วนตัวต่อมาเนี่ยผมก็เริ่มที่จะใช้เวลาน้อยหน่อยคือประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีเดี๋ยวผมจะลองดูว่าในคลิปนี้ผมใช้เวลาในการจับกี่นาทีนะโอเคแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ถ่ายตอนที่ผมเนี่ยไล่ยิงหัวมันแบบอัดแล้วก็เอามาลงหมดนะคุณผู้ชมเดี๋ยวคลิปมันจะยาวใช้เรื่องโอเคเนาะพูดแล้วก็ขออนุญาตตัดมาตรงนี้เลยแล้วกันคือลูกกระสุนปืนใหญ่หมดนะครับผมเลยได้บินไปเอาอยู่บ้านมาอีกสองลูกนะอันที่จริงยิงอีกแค่ลูกเดียวมันก็สลบแล้วแต่ว่าก็นั่นแหละครับมันไม่พอนะใช้เวลาจับจนถึงเช้าเลยนะไททันตัวนี้ลองคำนวณแล้วนะครับผมใช้ระยะเวลาในการจับไททันตัวนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะไม่รู้ว่า ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบแปด นาทีนะไม่รวมที่ผมบินมาหามันกับกลับไปเอากระสุนปืนใหญ่นะคุณผู้ชมคือนับเฉพาะตอนที่ผมไล่ยิงมันหรือมันต้องนับหมดวะถ้านับหมดก็ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีแหละแต่ว่าไททันตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเดินบ่อยอยู่นะครับถ้าเกิดว่าใครมาจับไททันนี่ก็อาจจะเจอโชคดีที่แบบมันขี้เกียจเดินเดินนิดแล้วก็หยุดเดินหน่อยแล้วก็หยุดแบบขี้เกียจเดินอ่ะไอตัวนั้นก็จะจับยากหน่อยโอเคอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอยู่นิ่งๆให้กูบ้างดิวะฮัลโหลเฮ้ยผมคิดชื่อมันไว้ละไอตัวเนี้ยผมจะตั้งชื่อมันว่าโตร่านะครับผมมีโตโร่โตริโตเล่แล้วก็ต้องมีโตล่าครับผมใครบอกว่าเดี๋ยวว่ามันต้องมีไม่รู้ว่าผมเอาชื่อของจองอุ้ยโดนด้วยเหรอวะตรงนี้นี่นะยิงโดนคางก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งนกยักษ์ของผมเนี่ยให้เลือกเป็น passive ก่อนเผื่อว่าผมจะขี่ไททันเนี่ยกลับบ้านเลย โอเคเดี๋ยวเราใส่อานให้น้อนกันเลยครับคุณผู้ชมครับไม่น่าใช่น้อนและรุ่นนี้ฟืบเรียบร้อยหูดูตัวดิแม่งโคตรใหญ่ไอ้บ้า นี่สินะ titanosaurus เปลี่ยนชื่อก่อนโตราโตราโตราอาโตราผมตั้งชื่อซ้ำกับตัวที่อยู่ในเผ่าหรือเปล่าวะ โตราหรือว่าผมตั้งไปแล้วว่าโตราเดี๋ยวต้องดูแป๊บหนึ่งนะครับอ่า titanosaurus โตโลโตลิ โต เรโอเคไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำสวยไปขอรีวิวสักหน่อยเลยกันกดตีธรรมดาจะเป็นการกระทืบเท้าหน้านะครับผมที่มีน้ำหนักมากกว่า หนึ่งพัน ตันนะอันนี้มั่วครับไม่มีข้อมูลใดๆมาอ้างอิงโอเคเดินไปเลยครับผมอืมกดเลื่อนฝั่งซ้ายหน้าจอจะเป็นการเหยียบตีนขวานะผมมันกระทืบตีนขวานะมันไม่มีท่าเหวี่ยงหางเหมือนบรอนโต้บางวาไม่งั้นได้กวาดล้างทุกสรรพสิ่งในแมปแน่นอน เดี๋ยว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 เพิ่งจับไททันตัวนี้ไปเสร็จเจอไททันอีกตัวหนึ่ง โอ้ my god ผมรู้นะคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมกำลังคิดอะไรอยู่คุณผู้ชมก็คงอยากจะให้ผมจับอีกตัวใช่ไหมล่ะ <laughs> ไม่ครับเดี๋ยวค่อยมาจับวันหลังแล้วกัน มันมันจะใช้เวลาเยอะเกินไปอ่ะถ้าเกิดว่าคลิปนี้เราจับไททันสองตัวเลยนะคุณผู้ชมแค่นี้ในบ้านเราก็มีสี่ตัวแทบจะไม่มีที่จะอยู่แล้วไหนไหนก็ไหนไหนแล้วผมลองหน่อยเถอะเอาไททันมาสู้กันนะอะไปไหนแล้วเนี่ยอ๋อนี่ไงนี่ไงมาเดี๋ยวจะลองเอาไททันของเราเนี่ยสู้กับไททันอีกตัวดูนะครับค่าเกาะมันแค่หนึ่งใช่ไหมไม่น่าจะห่างกันมากแต่ว่าเราสามารถกดตีซูมกล้องได้นะครับอย่าลืมโอเคมาสิเจ้าไททันอืมไททันอืมเอาดิหูไททันตีเลยก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยมาสิน้องมาสิเอ้าทำไมไททันไม่ตีแล้ววะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนไปไหนอืมตีซูมกล้องตีซูมกล้องกระทืบซูมกล้องเดี๋ยวไปไหนเพื่อนฮัลโหล โอ้ไม่สนุกเลยอ่ะคุณผู้ชมไททันมันไม่ยอมสู้เรากลับนะไม่งั้นก็จะเป็นเราลังแกมันอยู่ฝ่ายเดียวนะครับผมให้ตายเถอะ กูอยากทำมานานแล้วกูอยากทำมานานแล้วเอาไททันเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครไปสะกิดต่อมพี่แกวะนะดิวโลกับไอไอตัวนาคเหรออ้าโคตรเท่ ไอ้บ้าดูนี่สิครับคุณผู้ชมครับไททันสี่ตัวโอ้โห โคตรดูยิ่งใหญ่อะไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยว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 ผมพามันไปกระทืบแถวป่าแอมะซอนกันดีกว่าไปเพื่อนโหดูความยิ่งใหญ่ครับหากเธอได้ยินเสียงกลองสนั่น มันคือเสียงเท้าของไททันนี่เดินบุกป่าฝ่าดงมาได้อย่างรวดเร็วครับไอความตัวใหญ่ดีนะ โคตรอภิมหาอำนาจอิสตาเฟมิเฮโฮ เซอร์แคมิแม่ไม่ไม่กล้าใส่เสียงสาวเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์โอเคเดี๋ยวได้เวลาในการตั้งค่ายมันนะครับเป็น aggressive นะครับผมโจมตีหมดไม่สนหน้าไหนนี่ได้เวลาปลดปล่อยสัตว์ดึกดำบรรพ์สัตว์แห่งความรักสงบหวนสู่ความวุ่นวายกูพูดไปเรื่อยจังวะโอเคนี่ดีดีเดี๋ยวเดี๋ยว aggressive ครับผมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวรอสักครู่รับรองว่าแถวนี้ได้ ระบบนิเวศแถวนี้ได้พังพินาศหมดเป็นแน่นี่สินะค่อยเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาไงเนี่ยยิงแม่งเลยนี่สินะค่อยสมกับคำว่าพระสุธากัมปนาทนะครับผมผืนแผ่นดินสั่นสะเทือนไปทั่วผืนปฐพีเอ้ยกูพูดไปเรื่อยจริงว่ะเฮ้ยน้องๆห้ามพี่หน่อยดิเฮ้ยโอเค กระทืบกระทืบเอาไม่มีตัวอะไรอยู่ทางนั้น ชุบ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 อะไรวะเนี่ยอุ้ยอุ้ยเราสามารถเหยียบไอ้นี่ได้ไหมวะบ้านบีเวอร์ได้ไหมวะคุณผู้ชมอืมเหยียบได้ไหมวะเอ้ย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 อุ้ยเหยียบไม่ถึงแล้วช่างมันแล้วกันไอ้บ้านรังบีวงบีเวอร์เนี่ยเอ้ยนี่แหละครับคือสิ่งที่ผมอยากจะทำมาตั้งนานแล้วนะถ้าเกิดว่าได้จับไททันแบบหลายๆตัวนะครับผมเอามันไล่ถล่มสัตว์ที่อยู่ใน map ให้หมดเลยแล้วที่สำคัญก็คือสัตว์ที่อยู่ใน map ส่วนมากเนี่ยมันน่าจะไม่โจมตีไททันก่อนนะทุกตัวเลยไหมไม่รู้ว่ากีก้ามันโจมตีไททันหรือเปล่านะแต่น่าจะไม่โจมตีนะครับไททันน่าจะเป็นตัวที่อยู่จุดสูงสุดแล้วคือไม่มีตัวอะไรที่มันจะมาตีมันก่อนนะครับผมแต่ก็ไม่ใช่ว่าตัวอื่นจะไม่สวนนะอันนี้ถ้าเกิดว่าข้อมูลผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคุณผู้ชมเราลงดีไหมโอเคเราลงดีกว่าเนาะเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับหลังจากที่เราเนี่ยปล่อยให้ไททันพวกนี้มันกระทืบสัตว์ที่อยู่รอบๆนี้นะครับผมโอ้โหแค่ลงมาก็สะเทือนเอ้ยโอ้โหแล้วโดโดปิวไปเป็นทิศเป็นทางเลย <laughs> ไอ้ตายเออตามมานี่เจ้าเหล่าฝูงไททันตามข้ามาโอ้โหโอ้โหโอ้โหผืนแผ่นดินสะเทือนพระสุธากัมปนาทนี้มันคืออะไรกันอื้อหืออื้อหือ โคตรฟินไอ้บ้าเอ้ยถ้าเกิดว่าเล่นในโหมดออนไลน์แล้วมีคนขี่ไททันมาสี่ห้าตัวหกตัวมากระทืบบ้านเรานี่จะทำยังไงดีวะคุณผู้ชมแค่เห็นมันเดินมาตัวสองตัวกูก็ใจหดแล้วนะเว้ยไม่อยากพูดว่าหำหดเดี๋ยวมันจะเป็นคำหยาบเฮ้ยแต่ว่าพูดไปแล้วนี่นะ แล้วแล้วไอ้สีส้มเดินมาหาเราครับไอ้สีส้มมุ่งหน้ามาหาเราเอ้ยมึงจะเดินมาตรงๆดิกูกลัวต่อให้จะจับแล้วกูก็กลัว ต่อให้มันจะไม่ได้โจมตีนะครับแต่ว่าเดินผ่านสัตว์หรือไดโนเสาร์ตัวอื่นๆเนี่ยแค่เดินเหยียบไปเฉยก็เลื่อนรถได้นะคุณผู้ชมโอเคหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า see you later bye บ๊ายบาย